อันนี้ไปเจอสูตรในอินเทอร์เน็ตมาครับ เห็นเขาบอกมา เราก็ตามเขาแล้วครับ ถ้าเกิดได้หรือไม่ได้ก็มาลุ้นกันพร้อมกันเลยดีกว่า <coughs> พิมพ์ตามเขานะ ผมก็ไปลอกในเน็ตมาเหมือนกัน เขาบอกคุระ คุ โอโนะหาตัวชิก่อน ชิอยู่ไหน อ๋อ อีกตัวตัวโตะ แต่ว่าตัวโตะ เดี๋ยว ถ้าซะ ตะ ชินะ โตะอยู่ไหนวะเนี่ย ตะชิซึเจโตะโตะ มะ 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 โกะไหนโกะวะเนี่ย โกะโกะ มิ หาตัวมิกัน ไหนตัวมิวะเนี่ยเอามิ รุ โล ไหนวะเนี่ย แถว เนี่ย ผมหากัน เดี๋ยวต้องใช้เวลาหา สักแป๊บหนึ่งถ้าถูกนะ นี้ ตัวสุดท้าย หาไม่เจอหาตัวสุดท้ายไม่เจอ น่าจะเป็นตัวนี้นะ อ้าวได้ด้วย สุดยอดเลยได้ด้วย save ไปก่อน อันเก่ามันจะเป็น save ตอนจบแล้ว save ผิด เดี๋ยวเราดูเอาสูตรมาให้ทุกคนนะสูตรนี้นะ มันจะ random เอาอีกสูตรหนึ่ง ประมาณนี้นะ เข้ามาเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องดูในทีมก่อน เลเวลเท่าไหร่ โอ้โห ตายละ นี่เรา อย่าบอกนะว่า เวรกรรมละ นี่มัน โอ้โห ไม่น่าไปเชื่อเลย นี่มันด่านหนึ่งไหมเนี่ย ตาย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  เดี๋ยวจบวิดีโอนี้ก่อนไปหาสูตรสักครู่ อันนี้ถือว่า จะหาตอนที่